สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Channel Amazing YingThai นะคะ วันนี้ก็มาพบกับหมวยกับพี่อุ้ย ซึ่งวันนี้เราสองคนจะ เดินทางกลับกรุงเทพแล้วหลังจากสมบุกสมบันมา ในการเดินขึ้นถ้ำนาคาและถ้ำนาคี นะคะ ก็อันนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่อุดรธานีนะคะ อันนี้ก็จะดูลักษณะเหมือนพิพิธภัณฑ์ อันนี้เรากำลังจะหาทางเข้าเพื่อไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ที่นี่ค่ะ ตามหมวยมาค่ะทุกคน ทุกคนคะเนี่ยหมวยอยู่ทางเข้าของพิพิธภัณฑ์ที่จังหวัดอุดรธานี แต่เรามา ตอนเที่ยงกว่าเขาพักเที่ยงค่ะ เขาพักเที่ยงถึง บ่ายโมงนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เข้าชมฟรีนะคะ ไม่เสียตังค์เดี๋ยวเราไปถ่ายรูป รอบนอกแทนละกันนะคะทุกคน แดดเปรี้ยงมากค่ะบอกเลย เขาก็เหมือนทำแบบโครงสร้างเป็นเหล็กนะพี่อุ้ยเนาะ พิพิธภัณฑ์จริงๆ ตรงนี้คือพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ตรงนั้นเป็นสถานที่อะไรเดี๋ยวเดินไปดูดีกว่า สีเหลืองๆแต่แดดร้อนอยู่นะเนี่ย ทุกคนก็เมื่อกี้เดินจากจุดที่เราจะ ไปเพื่อเข้าชมพิพิธภัณฑ์แต่ว่าเขาพัก เที่ยงถึงบ่ายโมงตอนนี้ตาหมวยยีมากเลยมันร้อนมาก อันนี้ก็จะเป็นอีกตึกหนึ่งที่พิพิธภัณฑ์ของเมืองอุดรนะคะ ซึ่ง อาคารนี้สร้างตั้งแต่ปี 2468 โอ้ก็นานมากละ ก็จะเป็นถ้าดูลักษณะก็จะเป็นแบบทรงแบบสมัยยุคก่อนนะคะ ลักษณะก็จะมีแบบสีเหลืองโครงสร้างเป็นแบบ ยุคสมัยก่อน ซึ่งจริงๆเข้าใจว่าทั้งหมดตรงนู้นก็จะมีด้วย เพราะว่าเห็น มีเหมือนกัน แต่วันนี้หมวยกับพี่อุ้ยคงไม่ได้เข้าเยี่ยมชมในพิพิธภัณฑ์ แต่ว่าเดี๋ยวหมวยกับพี่อุ้ยจะพาไปดู น้องเป็ดที่อยู่ใน สวนประจักษ์ซึ่งเป็นหนึ่งใน signature ที่ถ้าใครมาอุดรธานีแล้วจะต้องมาถ่าย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแล้วก็ไปดู น้องเป็ดกันแทนค่ะทุกคนไปกันค่ะ พี่ทุกคนเมื่อกี้นี้เราออกจากพิพิธภัณฑ์ที่อุดรนะคะ ที่เขาพัก ชั่วโมงหนึ่งก็เลยทำให้เราไม่ได้เข้านี่ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่ Signature ของอุดรที่ใครมาถึงจะต้องมาถ่ายรูปกับน้องเป็ด ซึ่งจะมีเป็ดยักษ์เราวนหาอยู่หลายรอบ ซึ่งเหลือแค่โซนนี้โซนเดียว น้องเป็ดก็เอียงตัวรับเราเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะทุกคน แล้วก็จะมีป้ายที่บ่งบอกว่านู่นค่ะ อุดรธานี ถ้าใครมาที่อุดรแล้ว อย่าลืมค่ะ อย่าลืมต้องมาถ่ายอันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มาถ่ายกับน้องเป็ด บอกเลยว่าเนี่ย ทุ่มทุนสร้างให้กับ FC Channel Amazing YingThai มาก เพราะว่าตอนนี้หมวยร้อนมาก ร้อนจนหน้ามืดแล้วค่ะทุกคน ยังไงนะคะ หมวยกับพี่อุ้ยก็ฝากคลิปสั้นๆอันนี้ ในการที่เรามาอยู่อุดรนะคะ ยังไงฝากทุกคน กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ Channel Amazing YingThai ด้วยนะคะ ไปเลยนะ